สวัสดีครับพี่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะอยู่เลาะกินนะพี่น้องเนาะหากินทางน้ำพี่น้องมื้อนี้ครับ มาหากับข้าวแลงพี่น้องใส่มุงดักกุ้งไว้เมื่อวานนี้ ไปหาลังพี่น้อง มุงดักกุ้งห่างคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งครับพี่น้องว่า สิหมานบ่หมานไปครับผมไปเรื่องกันครับ ครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตกทุกมื้อพี่น้องช่วงนี้พี่น้อง ไปครับจะได้บ่ได้ เบิ่งหลังแรกเขา หมานบ่ ได้กับข้าวแลงบ่มื้อนี้ ลมจุงสิ อึ๊บ อืม เอ้ยนะครับมุงห่างนุ่มจักรัด <laughs> โอ้ได้อยู่พี่น้องพุ่นนะครับ เออห่างๆกุ้งกระไรพี่น้องปลาซิวอีก เอาหมานพี่น้องหลังแรกห่างๆกันได้นี่พี่น้องพุ่นนะครับเห็นบ่ครับหมานพี่น้องเก็บครับผม <laughs> ลุงห่างๆพี่น้องเอ้ย ห่างก็ได้กินเด้พี่น้องเห็นว่าก็ได้ เบิ่งพี่น้องว่าจะได้ ซ้ำใด เงี้ยวกันพี่น้อง อู้ เจียวพี่น้องนะครับกุ้งพี่น้อง ขาวอักลากแล้วพี่น้องเอ้ย เจียวครับเบื้องหลังที่สองครับเดี๋ยวพี่น้องหลังที่สองครับพี่น้อง มันไม่มัน นุ่มจากรัฐพัดทินจะฮิต แบบไม่ได้พี่น้องเด้อบ่ให้มุ้งมันจมพี่น้อง นี่ครับ นุ่มจากรัฐพัดทินจะเอา ไอ้ขวดเปล่าพี่น้อง ใส่ไปด้านในพี่น้องให้มันลอยพี่น้องมันจะได้บ่จมพี่น้อง ไปเบิ่งครับบานเมื่อมัน นี่ครับผม วางของคนเด้อพี่น้องเด้อ มันจะล่ม เดี๋ยวหามังวางพี่น้องจะสั้นเถอะ ครับผมครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งครับ เป็นยังไง <laughs> มันเล็กครับพี่น้องมึงเนี่ยพี่น้องนุ่มจากวัดที่เล็กเอาขวดพลาสติกไปใส่ไว้ เป็นไง หือหืออือเป็นไงพี่น้องเป็นไงคุณนะครับ กุ้งเต้นตุบตับตุบตับพี่น้องกับปลาซิวพี่น้อง มันเจ๋งเจ๋งพี่น้องคุณนะครับ ว้ายบ่ผิดหวังครับเก็บครับผม เออ ยอดเลยพี่น้องเอ้ย ยาวๆรัวๆเลย ปึ๊บนี่คุณนะครับเต็มครับพี่น้อง วนหลังที่สามพี่น้อง แต่เก็บหลังนี้ก่อนนะพี่น้องนะครับผม โอ้ เจียวได้พี่น้องเอ้ย เปิดพลาสติกนุ่มจากรัฐพัดคือเก็บริมสระน้ำเนี่ยพี่น้องเขาโยนถิ่มเดี๋ยวนุ่มจะเก็บให้น้องพี่น้องนะ โอ้ยหมานพี่น้องคนนะครับ กุ้ง มีแต่กุ้งพี่น้องคนนะครับ โอ้กุ้งปลาซิว หลังที่สองเจ๋งครับพี่น้อง เจ๋วครับ ครับอักลาก นะครับพี่น้อง เว้ย หืมหืม ยอดเลย เจ๋งครับเบื้องหลังที่สามครับขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปครับฟ้ายามครับพี่น้องเฮา โอ้ นะเป็นหลังที่สามเขานี่ นี่ครับ เศษพลาสติก รองไว้ให้มันจมพี่น้อง อู้หูหู หูเป็นไรแล้วพี่น้องคุณนะครับ อ่าคุณนะครับได้อยู่พี่น้อง ปลาซิวกับกุ้งพี่น้อง เจ๋งครับเก็บครับพี่น้องหลังที่สาม คุณว่าโอ้ปลาซิวอะไรด้วยพี่น้องคุณนะครับ เก็บเก็บเก็บ น้อง ว้าว อยู่พี่น้องเอ้ยครับผม เจ๋ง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  หาอยู่หากินสิเลยพี่น้องเอ้ยกินง่ายๆบ้านๆเขาเนี่ยแหละ ต้องหากินใส่ไก่พี่น้อง นี่ครับซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกินก็มาหาใส่หมูกุ้งกุ้งกินพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ขาวอากลาก เฮ้ย เจ๋งครับผม ไปครับพี่น้องยามต่อครับ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่ง เสียงนกเสียงกาไปพี่น้องเอ้ย หลังที่สี่ สิเป็นยังไง นะครับ น้องมัน อึบ อึบอึบ อืม มันไหม โอ้นี่พอได้อยู่พี่น้อง สู่หลังเมื่อกี้บ่ได้พี่น้องแต่ก็ได้อยู่ เก็บครับผม โอเค ไปครับเบื้องหลังสุดท้ายครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับ โอ้ ยังไง รอดไม่รอด รอดไม่รอด ได้ไม่ได้ รุ่นรุ่น มีเสียงปะ หืมหืมหืม อืม อืมได้อยู่พี่น้องคุณนะครับ ปลาซิวกับกุ้งพี่น้องหมานอยู่ โอ้แล้วแรงอยู่พี่น้องมื้อนี้ ครับผมเก็บครับ ไอ้ยะหมานหมานหมาน ว้าว นะครับพี่น้องหลังสุดท้ายพี่น้อง กุ้งพี่น้องกุ้งทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเจียวเจียวเจียวนะครับ เออ <laughs> หมานอยู่พี่น้อง โอ้โห แต่แรงอยู่พี่น้อง เก็บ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  เฉียวครับ ครับผม นี่ครับผลงานพี่น้อง <laughs> หาหลังข้างๆพี่น้องนะครับอู้ยนะครับ อากลากพี่น้องขากุ้งขาวอากลากพี่น้อง ได้ไปก้อยแล้วพี่น้องปลาซิวพอได้หมก เออได้พี่ หมกเส้หม้อเลยพี่น้องนะครับ ปานหมานอยู่พี่น้อง นะครับหมายมานเฮาครับพี่น้อง สะไง ลิ้มบึงนี่แหละพี่น้องครับผม อู้เมฆฝนไม่เราพี่น้องมาทั้งพี่น้องครับตกค้ำแล้ว ครับผม ผมสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อกำลังแรงใจให้ช่องหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นนะครับผม วันนี้ก็ได้กับข้าวแลงแล้วพี่น้องได้ก้อยไป ได้กุ้งไปก้อยเลยพี่น้องได้ปลาซิวไปหมกอีก ก็เพื่อมันมันอยู่พี่น้องกับข้าวแลงมื้อนี้พี่น้องหากินทั้งหน้ามื้อนี้พี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผมสวัสดีครับ มันมันครับพี่น้อง